สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายเกียรติก้องเบิร์ดบานอลังการงานสร้าง
ค่ะ และดิฉันนางสาวสุภาวดีกุมพีเกาะค่ะ ในนามตัวแทนของเจ้าภาพ ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข ความทรงจำของงานมงคลสมรสระหว่างคุณสีข้าวคนบ้านเฮา และคุณสีออกถิ่นเดียวกันค่ะ
ครับ ทุกท่านคงอาจจะรู้จักตัวจริงของคู่บ่าวสาวแล้ว กับผมขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านปรบมือเพื่อต้อนรับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับเจ้าสาวของเรานะคะ คุณสีออกค่ะ เป็นบุตรของคุณแม่อรุณีค่ะ และคุณพ่ออรุณถิ่นเดียวกันนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารธุรกิจค่ะ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
ครับ สำหรับเจ้าบ่าวคุณสีข้าวเป็นบุตรของคุณแม่บุษบาและคุณพ่อไพโรจน์คนบ้านเราจบการศึกษาปริญญาเอกสาขาบริหารธุรกิจบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ลำดับต่อไปกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านวินัยไวยหนังสือ ให้เกียรติขึ้นมากล่าวคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีท่านที่เคารพทั้งหลาย พิธีมงคลอันทรงเกียรติของเจ้าบ่าวสาวในวันนี้ ผมมีความรู้สึกว่าได้รับเกียรติอันสูงที่สุด ที่ได้รับเกียรติให้ขึ้นกล่าวคำอวยพรแก่เจ้าบ่าวสาว ผมขออวยพรให้คู่บ่าวสาวทั้งสองประสบสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะมีสิ่งใดมาเรวีขัดขวาง จงได้พ่ายแพ้ไปในที่สุด ขอให้ชีวิตคู่ของคู่บ่าวสาวทั้งสอง มีแต่ความสุข ตลอดไป ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณเกียรติก้องคะ
ครับ
ช่วงเวลานี้ก็มาถึงแล้วนะคะ คือช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วค่ะ นั่นก็คือการสัมภาษณ์คู่บ่าวสาวนั่นเองค่ะคำถามแรกค่ะ รู้จักกันเมื่อไหร่ที่ไหนคะ
อ๋อที่หน้ามหาลัยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะคำถามที่สองค่ะคบหาดูใจกันมานานพอสมควรแล้วหรือยังคะ
อ๋อคบกันก็ประมาณสามปีแล้วครับผม
อ๋อค่ะคำถามสุดท้ายค่ะ เจ้าบ่าวขอแต่งงานที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็ทำเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับในร้านอาหารแห่งหนึ่งครับผม
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปกับผมขอเชิญคู่บ่าวสาวกล่าวขอบคุณท่านประธานในพิธีและคุณพ่อคุณแม่ และผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานมงคลสมรสในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่าน ที่มาร่วมงาน และเป็นเกียรติแก่ผม และสาวของผมและครอบครัวของเรา ที่เสียสละเวลา มาในงานวันนี้ ผมรู้สึกดีใจมาก ทำให้ผมได้เรียนรู้ อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผมยินดีและภูมิใจมาก ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวของผม ที่ให้ความไว้วางใจให้ผมได้เป็นคนดูแลลูกสาวของท่าน และ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ของผมที่เลี้ยงผมมา ผมขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ดิฉันขอขอบคุณทุกทุกท่านที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ อยากขอขอบคุณเป็นพิเศษคือคุณพ่อและคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายนะคะ อยากบอกคุณพ่อว่าถึงลูกคนนี้จะแต่งงาน แต่หนูก็ยังรักคุณพ่อนะคะ อยากขอขอบคุณคำพูดคำแนะนำและคำอวยพรมากมาย ดิฉันรู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ จึงอยากขออวยพรให้ทุกท่านบ้าง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดปี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมใจหวัง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ เราทั้งสองในนามของเจ้าภาพนะคะ ของคู่บ่าวสาว ดิฉันก็ขอขอบคุณท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ และหากมีข้อบกพร่องประการใด ทางเจ้าภาพและคู่บ่าวสาวต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ลืมเราเปลี่ยนแล้วเอาไหม
เอาว่า
ครับทุกท่านคงจะรู้จักตัวจริงของคู่บ่าวสาวแล้ว กับผมขอเชิญ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านวินัยไวยหนังสือ ให้
ให้กล่าวนะคุณ
วันนี้ที่ ผู้ใด
Marry me เด้อ Marry me เมียซื้อเงินสด รถซื้อเงินผ่อนอะไออยากแต่งงาน
โอ้แม่เนื้อทอง ตาจ้องเบิ่งมองหนุ่มน้อยทำสายตาลอยเหมือนพอหนุ่มน้อยก็คอยมองสาว เฝ้าแต่มองตาลายเดียวใจก็วายตายเปล่า ปากบ่ฮักหมู่เฮาคนวัยหนุ่มสาวแก่ชรา